โอเคครับ ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมลอยได้ <laughs> คุณจะตาม โอ้โห
ถ้าจบอันนี้ก็ขอจบ
คุณจะทีมาตอน
part เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันยาวนาน
ครับแล้วค่อยไปตัดกันทีหลังครับ
ครับ
เอื้อ
จะมีคนดูจบไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณเอิร์ธก็ทำหน้าที่โพสนะครับ
โพสอะไร
โพสลง
อ๋อโพส เฟซผมเหรอ
ครับ
ครับเดี๋ยวจะโปรโมท
เย้อู้หูย
เอื้อ จะตกพร้อมกันทำไมจะตกพร้อมกันทำไมว่าให้ตกสักครั้ง
เออ <laughs> ผมก็ว่างั้นแหละ โห เป็นแบบที่ยากพอสมควรนะครับ
มาทำไมครับ <laughs> ผมกำลังหาทางเกียนอยู่ครับคุณจะมาทำไม
ครับครับครับ นั้นเราก็ส่วนผมก็นะ ให้คุณเอิร์ธเขาไปเกณฑ์กันเองนะครับ ส่วนผมก็จะทำตามหน้าที่พระเอกอย่างที่ดีนะครับ
โห โอ้โห
ไอ้ยะ
ไม่ค่อยเล่นนะ
พระเอก พระเอกอย่างพระเอกรามของอย่างพี่เอิร์ธต้องถอยอะครับ อย่างคุณเอิร์ธต้องถอยเลยครับ
ผมลืมว่าผมมีวูอยู่3อัน ความสูงก็โอเคถ้าต่อขึ้นไปเนี่ยพอดีขึ้นได้เลยนะเนี่ยอดึบอดึบขึ้นไปเลยดีกว่าไหมเนี่ย โอ้อย่าดีกว่าเดี๋ยว
ได้เลยได้เลยได้เลย เอาตามที่
จะเป็นของเควส วะของเควสก็ค่อยเสกทีหลัง ขอเป็นรามาศูนย์สักครั้งหนึ่งเถอะเป็นรามเกียรติ์มานานละ
อย่าเปลือกันก่อนนะครับ
โหถอนหายใจ ถอนหายใจซะ
เดี๋ยวไปตัดต่อในคลิปดีกว่า ต้องมีเพลงสักช่วงหนึ่ง นะ เพลงแต่แดบแต่แดบแต่แตว
เพลงมาริโอเหรอครับ มาริโอเมาไม่เลิก
มันจะนานไปแล้วเนอะ เดี๋ยวเวลาอัพคลิปนี่มันจะนานกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นลิขสิทธิ์ โอ้ no
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิขสิทธิ์ตัวบาซิละ เฮ้ย what the hell
โอ้โหไอ้ลำมาเกียน
โอ้โห โอ้ย
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้เหลามึงไปลงนรกไปเลยลงนรกไปเลยลาม
นี่ ได้แล้วครับ หนีแล้ววะ
โห เดี๋ยวเอาวู 3อันมาคืนก่อน
เย่ ขึ้นไปแล้ว โหคุณเอิร์ธเกียร์น่ะ
เฮ้ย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 โอ้โหผมตกใครพัก เฮ้ยอะไรมีอะไรในนี้ โด
Checkpoint
ตอนนี้ในตัวผมมีแต่ยาสปีดครับเต็มตัวเลย
เช่นกันครับ
มีนมแป่งหนึ่ง เอ๊ะทำไมเดี๋ยวผมสงสัยอย่างหนึ่ง <laughs> คุณอย่าไปตื่นคุณนอนไปก่อน ยังไม่เช้าเลย นอนไปนอนเห็นไหมเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหนึ่งแชะ
อ่ะคุณนอนเลยคุณนอนเลยครับ
โอเคครับถ่ายรูปแล้ว เมื่อกี้นะ
นอนตอนเช้าใช่ไหมครับ
อ้าวหัวคุณอยู่ทางส้นตีนเนี่ย
<laughs> อะไรนั่นครับผม <laughs> โอ้
โอ๊ยหา
โอ้ยตกตกตกโอ้ตกยังได้ครับ โอ้ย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  โอ้โหย no
ขอกินข้าวกัน
ทำไมเซิร์ฟมันตกเช่นนี้เช่นนี้
ถ้าคนกระตุกแล้วผมจะขนาดไหนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารั่วอย่ารั่ว
โอ้โห เฮ้ยเซิร์ฟตก
มันเด้ง2 ต่อครับ
ให้เซิร์ฟเป็นไรอะ
เสือเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่นใน
เซิร์ฟ โอ้โห
multiplayer
เซิร์ฟเป็นทำเป็นอะไรวะ
เฮ้ยตกลาก่อน โอ้โห ลาก่อนเป็นลำมาสูนที่รัก
เออ
เดินออกมาก็ตกแล้ว
โอ้มันแหลกมันแหลกจริง โอ้ มันแหลกคือแหลก โอเค อยากโอเค แบบนี้ค่อนข้างจะเล่นนานหน่อยครับผมว่า
เฮ้ยอย่าทีพีมา อย่านะอย่าทีพีมาขอร้องล่ะ
ครับ เฮ้ยคุณไปถึงนู่นแล้วเหรอ
<laughs> ผมเทพไง อย่าทีพีมา เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าผมมาถึงนี้ โอ้โหมาจุดใดมาจุดเริ่มต้นเนี่ย ไหน โอเคตรงนี้
โหผมไปด้วยดี
ไหนอะเราโดดไป อ๋อปลายมันอยู่โน่นปลายมันอยู่โน่นโอ้ยใครพักไอ้ โอ้โห โอ้โห ใครผลัก อะไรอะไร อ๋ออยากไปด้วยเหรอ เดินมาเดินมา มาสิครับไปทำไมตรงนั้น
What the hell ตายเลย
เอื้อเอื้อโดดไม่ถึงโอ้โดดผิดไม่ใช่โดดไม่ถึง
โอ้โห เนี่ยเราบอกว่าจบตรงนั้นแล้วก็จะพอไม่ใช่เหรอ
ใครบอก
ผมบอกครับ <laughs> โอ้ตกเลย
โอเคผมมาถึงนี่แล้ว
วู้ฮู้ อ้าว
ฮะ โอ้ยที่พี่มาทำไม
ผมมาทีพีมาแล้วโอ้เย่โอ้เย่ ผมมาโหลดก่อนนะ
มาตามผม อึ๊บโอเคผมมาได้
มาได้คุณ
อึ๊บ รออย่างนี้แป๊บนึงผมไปก่อน
โอเค
KCP อึ๊บ เฮ้ยคุณขึ้นไปหรือยัง
No
โอ้โห ลงมาทำซากอะไร
เอาเอาคุณหายไปไหนเนี่ยเออ No
โอเค
เฮ้ยคุณอย่างนี้ด้วยเหรอ
แบบ
โหคุณแม่งเมฟอ่ะ
อะไรโอ้ตกเลยโอ้โห
คุณแม่งเมฟขิงๆจริงอ่ะ
โหเห็นแล้วเหรอ
เพิ่งเห็นอ่ะ
โอ้ตก
โหทีพีอย่างเดียวเลยเนี่ย
พี่มาทำไมผมถึงฟื้นล่ะ
ผมเพิ่งรู้ครับทำไมคุณเก่งขนาดนั้น เพิ่งรู้ความโอ้ย
คุณจะตายสิครับ ทุกครั้งที่คุณตายมาทำให้คนอื่นกระตุกนะครับ ควิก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 อ้าว
ทีพีมาได้แล้วครับทีพี
ทำไม ผมไม่ตายครับ อ้าวมาตะ5 วิครับ เครดิตคุณก้องครับ เอื้อตายแน่ คุณอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวผมไปหา
ทีพีมาซะเถิด
ไปครับตาคุณเดิน
เยี่ยม
สมน้ำหน้า
อย่าเพิ่งกระโดดครับอย่าเพิ่งกระโดด
โอเคตามผมกระโดดมาที่นี้เดี๋ยวผมไป
ครับ
ผมเห็นแต่หน้าคุณนะครับ
ตาคุณเผชิญโชคครับ
เอื้อ โห ลึกมากเลยนะเนี่ยเขาสร้างสูง อะไรครับ โอ้โหแถมเขาใช้ยกไปโอมมาสักเมฟเลย ไปตาคุณ เฮ้ยคุณทำไมเดินลอยลอยเดิน
เยี่ยม เย้
เบื่อ
เป็นไงล่ะ
จบครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับรอผมแป๊บนึง อย่าดูของไม่หมดนะครับ โอ้นม นี่เลือดล่าง
เฮ้ย แล้วมันเริ่มตรงไหนฟ้าอ๋อต้องขึ้นไปข้างบนรู้สึกนะ
เพสแมน เดินไปขั้นบน โอเคเปลี่ยนรางแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังเฮ้ย เอา bye bye กายครับมาสิ กายเอ้ย
ครับผม
มาสิเฮ้ยลูกพ่อ
ผมเป็นลูกคุณตอนไหนไม่เข้าใจโอเค
เอาภาษาบ้านผมเขาเรียกอย่างนี้
อ๋อพี่น้องครับ
ครับผม เราเป็นพี่น้องกัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า
เอ๊ะ
อ้าว
ไอด้วย
อ้าวแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ข้างล่าง ใจกลางใกล้ความรู้สึกดีๆครับ
เอาตามเพลงเขานี่ว่า โอเคขึ้นไปแล้วนะครับ ตึงโอเคครับ ก็
ลืมใส่เอ๊ะลืมใส่เครดิต เอ้ยเจ้าของอัลบั้มอะไรวะจำไม่ได้ช่างเถอะเจ้าของอะไร
ไก่แสนไก่จุงเบย
มา เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมเข้าอันนี้เลยนะ mission one เลยนะผมเข้า mission one รอเลยนะ
เอาเอาไหมเอารถลอย รถลอยไม่โหดไอ้จ้ะ
เอามา mission one ก่อนเลย เนี่ย mission one
Well done if you just complete
ไม่ต้องมาแอปซาลาเปลตรงนี้นะครับ
กับ
เอาเฮ้ยคุณทุบมาได้ไง
โอเค mission one ครับ เออ อ้าว
เอาเฮ้ย teleport ครับ
โอ้โห
คุณอยู่ใสครับ
โอเคมาแล้ว โอ้ยแหลก
เอื้อ ได้ห้ามแหลกสิครับ
โอเคลื่นแล้ว
ห้ามลืมครับเดี๋ยวหัวแตก
ครับ <laughs> โอ้โหย แหลกจุงเบย
กายอยู่ไหนครับผมหากายไม่เจอ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ใจกลางความรู้สึกดีๆครับ เห็นไหมครับเนี่ยหน้าตาอร่อยเราเปล่งประกายขนาดนี้
เนี่ยอ้าวอ๋อเจอคุณแล้ว
จะว่าไปเราสองคน ก็หน้าตาเหมือนกันนี่นะ
โอเคไป โหแค่นี้คุณกระโดดไม่ได้เหรอโอ้โห ทำไมมันขี้ตกอย่างนี้วะ หรือว่าวันนี้พอก่อนฮะผมว่าคลิปนี้ก็อัพยาวเหมือนกันนะ
แล้วก็ว่าสวย
ต่อหน้าครับผมต่อหน้า
แหละ
<laughs> ต่อหน้าครับ
<laughs> โอ้โหบาปกรรมมีจริงยาสปีดหมดกลางคันครับโอ้โห เอางี้เลยเหรอ
ครับโอเคจบก่อนก็ได้ครับผม
โอ้โหกำลังมันเลยมามามาจบก่อนก็ได้นะ
โอเคตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่ง part นี้ก็ยาวพอสมควรนะครับ
ว่าย
เขาบอกว่านะครับผม บอกว่าในคลิปแรกเลยก็คือว่า เราจะเล่นถึงระดับ อันนี้ normal ใช่ไหมครับคุณเอิร์ธ
ครับ
เดี๋ยว part หน้าเราจะ ในแบบนี้เราจะเอาถึง hard พอครับผม <laughs> ไอ้เปิดมันยากมันนานด้วยครับผม
ครับอย่าลืมครับนมพองไขมันเนย อร่อย
ครับน้ำพ่องไขมันเนยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ไม่ทราบว่าคุณจะจบยังครับ
จบก็จบครับ อ้าวเลือมาซื้อนมพองไขมันเนยไหม
ครับ พอดีว่า ผมต้องไปขอตังค์แม่ก่อนแม่ครับขอตังค์หน่อยครับโอเคได้แล้ว โอเคครับมาซื้อนมพ่องไข่มันเนยครับ
อ่ะเอาไปหนึ่งแปลง <laughs>
ดื่มแล้วครับจะเกิดปฏิกิริยา เอฟเฟกต์มันยังไงครับ
เอฟเฟกต์คือลดเอฟเฟกต์ครับ
เอฟเฟกต์จะพ่องไขมันเนยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับอ่ะมาอยู่กล้องหน่อยครับคุณ
บายบี
บายบายบายบี ที่แอปเปิลทองกินโชว์เลย
เอานมพองไขมันเนยหมดละ
ครับอย่าลืมนะครับมุกพ่องไขมันเนยบ๊ายบายอู้